สวัสดีประชาชนชาวโลกทั้งหลายครับอ่าสวัสดีกับทุกๆท่านทุกๆคน ไม่ว่าท่านจะเป็นคนเผ่าไหนชนไหนประเทศอะไร เข้ามารับชมก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันนี้จะเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สิบเจ็ด คิดว่าคงถูกหวยกันระนาวนะครับ <laughs> เอออ่ะชีวิตจริงของเราวันจันทร์นะครับ เริ่มใบที่หนึ่ง ใบที่สองใบที่สาม ใบที่ สี่ ที่ห้า ที่ หก ใบที่เจ็ด ใบที่ แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบ อะไรเนี่ยจะออกมา เสียใจด้วยไม่ได้หยิบมา อ่ะนะครับ ดูให้รู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงเราจะเจอเรื่องอะไรแล้วเราจะผ่านมันไปได้ยังไง ครับ กล้าสู้ความจริงชนะได้ทุกอย่างอ่ะใบแรกนะครับเป็นไม้เท้านะครับเป็นช่วงที่ น่าจะโดดเด่นเรื่องการงานนะครับ ตามด้วยหนึ่งดาบนะครับมันคือ การต่อสู้ที่ ชนะ แต่แผลเต็มตัว <laughs> The Fool รื่นเริงบันเทิงใจ ว่างเปล่าไร้สาระท่องเที่ยว อ้าว The Sun ไพ่พระ The Hierophant Hierophant นะครับแล้วก็ เจ็ดไม้เท้า อ่า Magician ด้วยอ่ะ หกไม้เท้า เก้าไม้เท้า The Chariot อ้าวเกิน เกินใช่ไหมมา ไม่เอาครับ เกิน อ่ะนะครับดูภาพรวมนะครับภาพรวม สี่ไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าเก้าไม้เท้านี่คือเรื่องงานหกไม้เท้าด้วยนะครับการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสี่ไม้เท้านี่บ่งบอกถึงความมั่นคงปักสี่เสาแล้วนะครับหกไม้เท้าคือการงาน ที่กำลังทำอยู่รอความสำเร็จอยู่แต่ขึ้นไพ่ตัวนี้มานะครับ The Chariot เนี่ยถ้าทำอะไรมักมักจะทำ ทำไม่เสร็จอ่ะให้มันเห็น เห็นกันไปเลยอะว่ามันจะแพ้หรือมันชนะว่ามันจะสมหวังหรือผิดหวังอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยอัศวินนะครับไพ่อัศวินอ่ะบอกก่อนไพ่ไพ่ใหญ่ตั้งห้าใบนะครับไพ่ใหญ่ The Fool The Sun The Hierophant The Magician The Chariot นะครับแต่ละใบอาจจะมีความหมายแตกต่างกันไปแล้วก็ตีความได้ทุกเรื่องนะครับตีความทุกเรื่องอย่าง The Fool อ่ะอาชีพก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางความบันเทิงธุรกิจความบันเทิงทุกรูปแบบใช่หมดไพ่พระอ่า ไปบวชไหมล่ะไม่อะ <laughs> ขายเครื่องบวชเครื่องสังฆภัณฑ์อะไรก็ใช่นะครับเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นผู้ช่วยเป็นนักปราชญ์เป็นนักบวชนี่ก็ใช่นะครับ The Sun หมายถึงความสำเร็จอ่าหมายถึงความสมหวังที่คุณรออยู่อะสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้เนี่ยเขามี The Sun ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า แนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเป็นไปได้สูงนะครับ The Magician คือ ไพ่เป็นเป็นเขาเรียกว่าไพ่หมอดูเป็นไพ่ Magician เนี่ยเขาจะมีทุกอย่าง อยู่ที่มือเขา เป็นตัวแทนของการสื่อสาร สามโลก ข้างบนตรงกลางและข้างล่างอ่านะครับมีถ้วยมีดาบมีเหรียญมีไม้เท้าอยู่เนี่ยนะครับ Magician หมายหมายถึงเซนส์สัมผัสในไพ่พระจริงๆก็เป็นไพ่หมอดูนะเป็นไพ่หมอดูตัวที่สาม Magician มันคือความรู้สึก ความคิดหรือจินตนาการของท่านนะครับ บางทีอ่ะถ้าเหมือนบางครั้งเราเจออะไรที่ เหมือนทางมันบังคับอะให้เราหลบเลี่ยงไม่ได้อย่างเงี้ย บางที เราไม่ชอบเราไม่ต้องการจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราตัดสินใจ ให้มันเด็ดขาด แบบหาเหตุผลไม่ได้ก็ใช้ Magician ตัดสินใจ Magician ก็คือความรู้สึกเซนส์สัมผัสความรู้สึกได้ลางสังหรณ์อะไรพวกนี้เนี่ยก็คือ Magician นะครับถือว่า เป็นทางออกให้ท่านนะครับ Magician มันก็เหมือนเทวดาประจำตัวของท่านนะครับนี่นี่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดวงท่านอยู่นะไพ่พระอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาไพ่พระขึ้นมาบางทีมันก็หมายถึงว่าท่าน ควรจะหันหน้าเข้าหาธรรมะหาวัดบ้างนะครับ ทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระบ้างนะครับ เขามาเตือนแล้ว และเขาก็มาบอกให้รู้ว่าเขายังอยู่กับท่านเขายังคอยคุ้มครองดูแลท่านอยู่นะครับ ในไพ่นี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะวันจันทร์เนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเห็นในไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มเลยอืม มีทั้งความสำเร็จมีทั้ง ความสนุกสนานรื่นเริงมีทั้งเสน่ห์มีทั้ง ความรอบรู้อะไรเนี่ย ซึ่งทุกอย่างอ่ะมันจะผ่านไปได้จะเกิดไปได้ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับใจท่านเพราะว่าหนึ่งดาบอ่ะหมายถึงการเอาชนะใจตัวเองเห็นไหมครับมันมีดาบ แต่มันมีมงกุฎอยู่ข้างบนนั่นคือมงกุฎก็คือของชัยชนะนะครับ คล้ายๆกับไอ้เนี่ยหกถ้วยเนี่ยหกถ้วยอ่ะ มันก็มีช่อมะกอกช่อมะกอกก็สัญลักษณ์ของความสำเร็จ แต่ช่อมะกอกมันเล็กเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะเป็นไปเชื่องช้าอืดอาดหน่อยแต่เสร็จแน่ ก็ไม่เท้าเบื่อเบื่ออยากอยากเบื่อเบื่ออยากอยากเรื่องอะไรอ่ะเรื่องงานอยากออกแต่ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อ ความสามารถพิเศษศักยภาพในตัวท่านมีอะไรขุดมันออกมาใช้เลยครับนั่นแหละใช่หมดนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับการเป็นอยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่หรือที่ อะไรที่มีคนแออัดเยอะมากๆอ่ะนะครับเราใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นอ่ะ ไม่พอกิน มันพอกินแต่มันไม่พอใช้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนจะทำมากกว่าหนึ่งอาชีพนะครับถ้าทำอาชีพเดียวก็คงทุ่มเทสุด หมดตัว แต่ไพ่เหรียญน่ะไม่ขึ้นเห็นไหมเนี่ยไพ่การเงินไม่ขึ้นไพ่ความรักก็ไม่ขึ้นนะครับท่านอาจจะโชคดีในเรื่องอื่นก็ได้นะครับอาจจะ สำเร็จในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความรักหรือเรื่องการเงินแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเงินหรือหมายความว่าไม่มีคนรักนะไม่ใช่มันอาจจะไม่ได้อยู่ในความคิดท่านตอนนี้มันอาจจะไม่ ท่านจับ จ้องไปที่หน้าที่การงานกับความสำเร็จกับไอ้สิ่งที่ท่านกำลังบากบั่นต่อสู้กับมันอยู่นะครับมันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายนะครับไพ่ชุดเนี้ย คุณดูแล้วกันอ่ะดูจากหน้าไพ่อ่ะมีไหมสบายตาไหมมันก็น่าจะมีกับใบเนี้ยกับใบเนี้ยซึ่งมันเป็นปัญหาความรู้สึกโดยส่วนตัวของท่านการตัดสินใจของท่านการนึกการอะไรพวกนี้ใช่หมดอ่ะ ความคิด ความอยากจะเปลี่ยนอยากจะเดินหน้าอยากจะ เดินทางอยากจะเที่ยวอยากจะ มีเงินมันเป็นไปหมดอ่ะเป็นได้หมดอ่ะ ก้าวไม้เท้าว่ามันเบื่อเบื่ออยากอยาก ส่วนใหญ่จะชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ เราควบคุมมันไม่ได้เราก็ชนะไม่ได้อืมถูกไหม มีการงานทำดีนะครับ แต่ว่าถ้างานมันบั่นทอนความรู้สึกบั่นทอนสุขภาพจิต บั่นทอนให้ความสุขเราน้อยลง เป็นผมผมก็หาทางใหม่เหมือนกันแหละ อาจจะไม่ทิ้งถ้ามันยังเป็นรายได้ที่ ดูแล้วมันสมดุลกับสิ่งที่เราทุ่มเท เราอาจจะหาอาชีพอื่นเพิ่มนะครับแต่มีเจ็ดไม้เท้าเนี่ยไพ่การงานที่ดีอ่ะเจ็ดไม้เท้านะครับเจ็ดไม้เท้ามันคือ เราสามารถหาเงินหางานได้นะครับ คือถ้าคุณตกงานคุณก็ตกไม่นานอ่ะเอาง่ายๆถ้ามีเจ็ดไม้เท้าขึ้นไปสมัครงานที่ไหนไปสมัครอะไรไปจะไป ร่วมขบวนการหรือร่วมงานอะไรกับใคร มักจะได้และมักจะประสบความสำเร็จและโดยเฉพาะยิ่งมีไพ่ The Sun ขึ้นนะครับ มันถึงเวลาโด่งดังของท่านแล้วมั้ง น่าจะโด่งดังใหญ่โตมโหฬารได้แล้วล่ะนะครับ เรื่องความรักนะครับ เห็นมีไม่มีความรักมีไพ่พระขึ้นน่ะ มักจะไม่ค่อยสนใจเรื่องความรัก อันยังไงก็ได้ มันจะมักจะกินง่ายอย่าง Magician นะขึ้น หรือ The Fool กับ Magician จะคล้ายกันเรื่องความรักตรงที่ว่าไม่ชอบการยึดติดไม่ชอบการบังคับอ่าไม่ชอบมีการอะไรอ่ะ ตั้งกฎนู่นตั้งกฎเนี่ยนั่นแหละเรื่องความรักนะครับ มี The Sun ใบเดียว ก็ถือว่าความรักก็ดีแล้วนะครับ สุขภาพนะครับ สุขภาพก็ เนี่ยดูดิไพ่อะมันไม่ได้มีเรื่องอะไรแย่ๆเลย คือวันคนที่เกิดวันจันทร์ในรอบอ่าเจ็ดวันอันเนี้ยนะครับ ทุกอย่างที่จะเป็น ที่จะเกิด หรือผลลัพธ์ที่ออกมามันขึ้นอยู่กับตัวท่านนะครับ มันขึ้นอยู่กับท่านนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือตัวช่วยอ่าลางสังหรณ์เซนส์สัมผัสอะไรของท่านที่มีมัน มันออกมาจากความรู้สึกอะบางครั้งบางทีท่านสามารถเอาไปต่อยอด สร้างอะไรได้ให้ท่านได้นะครับ อย่าคิดว่าเนี่ย Magician เนี่ยความคิดเยอะนะ ดูบนหัวเนี่ยมีเครื่องหมายไม่รู้จบเห็นไหมเออแต่ Magician น่ะที่เป็นหมอดูมันก็คือ หมอดูมีหน้าที่บอก ผ่าน ผ่านเครื่องมืออ่ะเนี่ยเครื่องมือผมคือไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเนี่ย สื่อสารบอกจากทางเครื่องมือ บางเรื่องบางอย่างหมอดูก็ทำไม่ได้หรอกอืม คำว่าเอาตัวไปช่วยคนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อนนะ มันไม่อยู่ในสารระบบพจนานุกรมในสมองผม ไม่เกี่ยวอะครับ ผมไม่ได้เป็นหมอดูโด่งดัง ผมยัง ตกงานยังไม่มีลูกค้า ลูกค้าไม่มีมาดูไม่มีอะไร แล้วผมจะไปช่วยใครได้ยังไง ไม่เกี่ยวคนละเรื่องแบ่งแยกนะครับ อย่าเอาเรื่องทุกเรื่องอะไปรวมกันนะครับ เพราะทุกอย่างทุกเรื่อง คิดไม่เหมือนกันและทำไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่จะทำให้ท่านรู้สึกแย่ที่สุดก็คือ ความต้องการ ความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานเป็นเรื่องดีนะครับ มุ่งมั่นเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ถ้าท่านตึงเกินไปจนถึงกับเคร่งเครียด แล้วก็เอาจริงเอาจังจนถึงกับ บ้าพลังไปเลยอ่ะ อันนั้นมันก็ตึงเกินไปนะครับให้พามาก็บอกอยู่แล้วว่าเดินทางสายกลาง ถ้าท่านสร้างผลงานนะท่านทำอะไรที่ ที่ดีๆของท่านน่ะ ทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการเงินเรื่องการงานธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านตั้งใจทำมุ่งมั่นทำของท่านยังไงมันก็สำเร็จออกมาในรูปแบบที่ดี หรือบางทีอ่ะมันมันเมื่อไหร่สักทีวะมันนานมาแล้วนะกูเป็นอย่างเงี้ยตั้งใจขนาดนี้ยังไม่สำเร็จเนี่ยมันกำลังใกล้ถึงแล้วครับมันกำลังใกล้ถึงโปรดใจเย็นนิดนิด นะครับ อ่าแล้วก็นะครับแล้วก็ อะไรวะ อ่ะลืมซะงั้น <laughs> เออเรื่องการเงินการเงินการงานความรักสุขภาพก็ครบแล้วนี่ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะไพ่มันไม่มีไพ่อะไรย่ำแย่ไม่มีไพ่อะไรที่ อ่าบ่งบอกถึงเหตุที่จะร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นนอกจากการต่อสู้กับใจตัวเองนี่แหละการต่อสู้กับใจตัวเองอ่ะแม่งโคตรเหนื่อยอ่ะอืมแต่ชนะได้ก็โคตรเท่อะ ชนะได้ก็คือ คุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วอ่ะอืม แต่การชนะใจตัวเองมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวมีหลายเรื่องนะครับถ้าคุณชนะได้ทุกเรื่องก็เรื่องโคตรจะเป็นโคตรเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ ก็ อ่านะครับถือว่าไพ่ของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับแนวโน้มทางด้านดีทั้งนั้น ถูกหวยมาว่าเมื่อวานเนี่ย <laughs> มาแบ่งกันใช้บ้างดิเออ นะครับเนี่ยคือภาพรวมของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับเกิดวันจันทร์ประจำวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ ผมอ่านตามหน้าไพ่ผมไม่มีอะไรที่แย่ๆผมมองว่าไม่มีอะไรแย่ๆเพราะฉะนั้นมันเป็นด้านดีถึงการเงินไม่โชว์ขึ้นมามันก็ไม่ได้ว่าท่านจะไม่มีเงินไม่มันไม่ใช่ว่าท่านทำมาหากินแล้วจะไม่ได้ตังค์ไม่เกี่ยวนะครับมันแค่การเงินไม่เด่นหรือบางทีความรู้สึกหรืออารมณ์ท่านอ่ะมันไม่ได้ไปมันเรื่องนั้นท่านอาจจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องเรื่องของการต่อสู้อ่านะครับการช่วงชิงชิงดีชิงเด่นเนี่ยไพ่ของการต่อสู้เจ็ดไม้เท้าแล้วก็ไพ่ชาริออสไพ่นักรบอัศวินเนี่ยนี่ก็คือสัญลักษณ์ของการต่อสู้นะครับ อย่าปล่อยให้ด้านมืด นำท่านนะครับ ความโลภกิเลสตัณหา ถ้ามากเกินไปมันก็ทำให้ชีวิตมีความสุขแล้วไพ่พระก็บอกแล้วให้ยอมรับความเป็นจริงนะครับสิ่งที่เข้ามาว่าจะดีจะร้ายเรามองให้เป็นกลางไว้นะครับ เราจะมองเราจะคิด ด้านลบๆด้านแย่ๆไปทำไมในเมื่อมันมีด้านดีอยู่อะถูกไหมเออเมื่อมีสองด้านก็คิดด้านดีอย่าไปคิดด้านร้ายทำไมอะเออถูกไหมบางครั้งมันก็หลบเลี่ยงได้นะครับถ้าท่านมีความศรัทธาและความเชื่อในตัวท่านพอ นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับเป็นภาพรวมนะครับเป็นภาพรวมผมบอกได้ไม่หมดทุกคนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้คนดูผมเยอะขนาดไหนแต่ว่าอ่าภาพรวมเป็นแบบนี้นี่คือการตีความและวิเคราะห์ออกมาหากท่าน สงสัยอะไรในไพ่ชุดนี้หรือวันที่ท่าน เกิดที่ผมอ่านไพ่ท่านฟังสงสัยก็ พิมพ์นะครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมก็จะตอบด้วยการอ่านไพ่อย่างเงี้ยเรื่องความรักอะหนูเป็นยังไง ความรักก็เป็นไงตอนเนี้ยกับแฟนเหรอเป็นอย่างนู้นไงอย่างงี้ไงเบื่อเบื่ออยากอยากไงเออนะฮะอยากรักอิสระมากนี่ไงอืมก็ต้องปล่อยวางก็ต้องไม่ยึดติดอืมอยากมีความสุขอะ ซึ่งจริงๆก็แทบทุกเรื่องครับโดยเฉพาะเรื่องความรักอะถ้าคุณ มันเหมือนนี่คือตัวคุณเป็นวงกลมเนี่ย วงกลมหนึ่ง นี่คือคุณนี่คือแฟนคุณ ไอ้ส่วนที่มันมีช่องว่างตรงกลาง มันคือสิ่งที่ใช้ชีวิตร่วมกัน ส่วนที่เป็นริมริมเนี่ยริมริมตรงนี้ มันคือพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ถ้า ไม่ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวล้ำเส้นกัน มันก็คงไปด้วยกันได้นะครับ แล้วในที่จริงถ้าเป็นเป็นคู่รักกันแล้วอ่ะเป็นคู่ชีวิตกันแล้วอ่ะนะครับ มันก็เหมือนคนคนเดียวกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็อย่าลืมว่าทุกคนจะมีโลกส่วนตัวมีมุมส่วนตัว เหมือนกูชอบกินไก่อะแต่กูไม่ชอบกินหมู กูชอบกินหมูแต่กูโคตรเกลียดไก่อย่างเงี้ย มันก็สามารถไปด้วยกันได้นะครับ ไม่ได้ว่าไม่ชอบอะไรเหมือนกันแล้วไม่สามารถไปด้วยกันได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คิดในด้านดี บอกได้เลยว่าไพ่วันจันทร์เนี่ย ถ้าท่านเอ่อ เปิดใจนะครับ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เปิดใจกับเรื่องที่ไม่เคยพบไม่เคยเจอแล้วได้เจอ ท่านเปิดใจรับได้ข้อมูลดีๆเยอะเลยนะเออเปิดใจตั้งจิตเลย ขอพลังงานบริสุทธิ์จากจักรวาลส่งมาให้เรานะครับ ปรับสมดุลในสังขารให้เรา สุขภาพดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะครับ อขอให้ท่านก้าวข้าม ผ่านจากปัญหาทุกอย่างไปได้ ไม่น่าจะมีหรอกปัญหาคือใจตัวเอง ดูจากวันจันทร์ดูรู้เลยครับ การงานโดดเด่นด้วยนะครับ แต่ใจเราจะไม่เด่นใจเราจะไม่อยู่ไง อ่ะนะครับ นี่คือภาพรวมคนที่เกิดวัน วันจันทร์นะครับทำ ที่สิบเจ็ดนะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามนะครับ สอบถามมาได้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ หากคำพูดหรือการ วิเคราะห์อะไรที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ หากมีสิ่งใดที่ ดีต่อท่านนะครับ เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ้ามันเห็นดีท่านก็ส่งต่อ ให้เพื่อนให้คนแบ่งปันให้คนรอบตัวของท่านได้รู้บ้างได้ดูบ้างนะครับสิ่งดีๆเขามีไว้แบ่งปันครับ ไม่ได้ไว้งกเออนะครับ memory จะเต็มครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการ แล้วก็ ดูเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่า สำหรับท่านที่ดูเป็นประจำหรือไม่ประจำก็เหมือนกันนะครับ ก็รักทุกคนเท่ากันเลยนะครับ พี่เบิร์ดรักทุกคนเหมือนญาติเลยครับ <laughs> ขอให้ปลอดภัย ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสำเร็จความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาตั้งใจนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีก่อนครับ